สวัสดีครับโคหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสองนะครับให้กับคุณพ่อสุรพงษ์ จันทราศรีนะครับ ตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ โรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสอง ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสี่เสานะครับใส่กับรถไถคูโบต้า นะครับ ตัวนี้ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ล้อใหญ่เลยนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคของเราตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด นะครับ Predator Super Gen T นะครับทำหัวจระบีให้นะครับทางร้านเราทำหัวจระบีให้เติมเติมน้ำมันให้ นะครับใส่จระบีให้นะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโรตารี่ของเรานะครับแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับเอาเบอร์โทรผมให้กับสินเชื่อได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวเขาโทรมาหาผมนะครับเราจัดการ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ส่งได้นะครับ วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นโซ่นะครับแต่เป็นโซ่ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแบบข้อหนานะครับไม่มีการตั้งโซ่ระบบการตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับ ท่านใดเห็นคลิปนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับทำคลิปดีๆ นะครับ เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับ เฟืองระบบเฉียง ลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส ได้ดี นะครับ อุปกรณ์ในการแถมนะครับแถมยอย นะครับแถมยอยแถมสลักครบทั้งสามนะครับผมประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ยอยก็จะเป็นเฟืองห้าแฉก นะครับ ลูกปืนยอยก็จะใหญ่พิเศษนะครับกว้างพิเศษนะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นใหม่ระบบซีลก็จะเปลี่ยนใหม่ ระบบซีลเปลี่ยนใหม่นะครับค่อยๆดูไปกับผมนะครับ นะครับ ใบโรตารี่ก็หนาพิเศษหนาเจ็ดมิล นะครับ และที่สำคัญรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับมีปัญหาโทรเข้าบริษัทโทรเข้าฝ่ายเทคนิคสินค้าได้เลยนะครับหรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้ครับ นะครับ มาดูโดยรอบโดยรวมนะครับ ฝากระโปรงท้าย จะหนาพิเศษนะครับหนาสองชั้น แผ่นแรกนะครับแผ่นสองนะครับ นะครับรอยเชื่อมนะครับ เติมหูนะครับฝา สปริงปรับได้ หลายระดับนะครับทั้งหูล่างทั้งหูบน นะครับหูล่างหูบน ครับขาสกีก็ปรับได้ทั้งล่างทั้งบน นะครับ ดูโดยรอบโดยรวมนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ถ้าอยากได้โทรติดตาม ฝากโทร ฝากติดตามช่อง YouTube หน่อยนะครับ โทรมาผมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ วันนี้ขอบคุณ คุณพี่ครับ ขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับ พี่ครับ ยกโป้ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ